สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน เพื่อนๆอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปทั่วโลกเนาะ ค่ะ วันนี้มาม่าวันนึกอยากกินปลาส้มค่ะ ก็เลยซื้อปลาตะเพียนมาห่อหนึ่งแปดปอนด์เนาะแปดก็ประมาณ ก็ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนั้นแหละค่ะ การทำปลาส้มก็คงจะต้องเอ่อ หัดทำเหมือนจากที่เห็นพ่อแม่ทำมาเนาะ ปลาส้มปลาตะเพียนเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบก็กระ กระเทียมเกลือแล้วก็ ข้าวเหนียวเนาะส่วนที่ว่าเกลือเอามาล้างปลาก็เอามาล้างแล้วก็ที่บ้านจะใช้เวลาแช่ น้ำเกลือประมาณ สองสาม ชั่วโมงก่อนที่จะเอามา ใส่ข้าวใส่กระเทียมแล้วก็หมักนะคะ มาม่าวันก็จะเอาเกลือมา ล้างปลาเนาะเอาเกลือมาล้างปลานวดนวดไปแล้วก็เอาหลังจากทำเสร็จแล้วล้างออกให้หมดแล้วก็ เอาแช่น้ำเกลือไว้ สองสาม ชั่วโมงนะคะพอหลัง สองสาม ชั่วโมงเราก็ล้างน้ำเปล่าออกทีนี้เราตำกระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็เกลือ ผสมกันเข้าไปแล้วก็เอามานวดแล้วก็เอามาหมักกับปลาตะเพียนค่ะ แต่ละตำราแต่ละสูตรก็คงจะไม่เหมือนกันนะคะแต่อันนี้ก็เอาตามสูตรที่บ้าน พอเราหมักเสร็จแล้วไม่รู้จะหมักกี่วันเพราะว่าอากาศตอนนี้อากาศร้อนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันคงใช้ก็จะต้องรอต้องเทสดูก่อนนะคะนะ ที่อังกฤษนี่ก็มีคนไทยทำขายนะคะแต่ทีนี้ว่า <laughs> ก็อยากจะรดทดลองฝีมือตัวเองค่ะทำแล้วก็ทำกินเองเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราใส่อะไรไม่ใส่อะไรบ้างนะ กระเทียมก็จะตำให้ละเอียดหรือไม่ละเอียดก็แล้วแต่นะคะตามใจฉัน <laughs> ส่วนมาม่าวันก็ไอ้มันมากึกมากากก็ไม่ไม่ต้องละเอียดมากละค่ะ ทีนี้เราก็เอาข้าวเหนียวกับเกลือเนี่ยเออเกลือตำใส่ไปแล้วเนาะ ก็ข้าวเหนียวเนี่ยมาก็มาขยำขยำแล้วก็เอาไป ทาตามเนื้อตามตัวปลา นวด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 เข้าไปเนาะ พอเอาไปนวดๆกับเนื้อปลาแล้วก็เอ่อเอายัดเข้าใส่ท้องด้วย นวดๆให้จนแบบเข้าเนื้อกันแล้ว มาม่าวันก็จะเอามาใส่กล่อง แล้วก็เอาใส่ฟอยล์ปิดให้มิดชิด แล้วก็เอาใส่กล่องแล้วก็ใส่ถุงดำเนาะเอาไว้ในที่อบอุ่น คือมาม่าวันจะไม่เอาไปทอดนะคะปลาส้มเนี่ยมาม่าวันจะเอาไปอบในตู้อบแอร์ร้อนของนินจาเขาค่ะ อร่อยมากเลยทำงวดที่แล้วไม่ได้ถ่ายออกไม่ได้ลงคลิป แต่ก็เอาไปอบแล้วน่าอร่อยมากๆเลยค่ะมาวันจะเอากระดาษฟอยล์ใส่ เพื่อให้มันอบอุ่นหลังจากเราเอากระดาษฟอยล์ติดปิดหน้าเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิด แล้วก็เรามาดูตูดมันค่ะ ตูดปลาก็ตูดกล่องก็มีเห็นปลาแบบนั้นค่ะ หลังจาก packing แล้วก็เอาฟอยล์ใส่เอากล่องปิดอย่างดี แล้วก็เอาใส่ถุงดำเพราะว่าที่นี่ต้องการความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องใช้แบบทำแบบนี้ แล้วใส่ถุงดำเพื่อว่าจะให้มันอุ่นนะคะ อากาศอุ่นๆปลาจะได้เป็นปลาส้มไงคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนที่ปลาส้มเป็นแล้ว ขอฝากกด love กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับมาม่าวันด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ